สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ นักเรียนคะวันนี้นะคะเราก็เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ใหม่กันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปริมาตรและความจุค่ะ โดยวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลวนะคะ โดยเราจะใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะนักเรียน ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะว่าเนื้อหาวันนี้จะเกี่ยวกับอะไรบ้างและเป็นอย่างไร งั้นเรามารับชมความรู้กันได้เลยค่ะ
กิจกรรมแรกของวันนี้ก็คือกิจกรรมการวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลว โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ ปริมาตรของของเหลวคืออะไร แล้วเราจะวัดปริมาตรของของเหลวได้อย่างไร แล้วหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานคืออะไร วันนี้เรามีคำตอบค่ะ เรามาหาคำตอบด้วยกันนะคะ ก่อนอื่น เรามาดูก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ อันแรกนะคะ กระมังค่ะสำหรับใส่น้ำนะคะ ต่อไปค่ะ แก้วนะคะสำหรับตวงน้ำค่ะ ขันนะคะสำหรับตวงน้ำนะคะ แล้วก็ขวดนะคะสำหรับตวงน้ำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้วยนะคะสำหรับตวงน้ำค่ะ ภาชนะเหล่านี้เราใช้ในการตวงน้ำได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะเลือกมาเพียงภาชนะบางอันเท่านั้นนะคะ ที่ใช้ในการตวงน้ำและน้ำที่เราใช้ในการตวงวันนี้ก็คือน้ำเขียวที่อยู่ในเหยือกนี้ค่ะ น้ำเขียวที่อยู่ในเหยือกมีปริมาตรเท่าไหร่คะ เราจะลองเลือกภาชนะที่อยู่ในนี้ค่ะ มาใช้ในการตวงปริมาตรของน้ำเขียวที่อยู่ในเหยือกค่ะ คุณนวลเลือกใช้แก้วดีกว่านะคะ ง่ายดีเราเลือกแก้วมาใช้ในการตวงน้ำเขียวนะคะ การตวงน้ำเขียวก็คือ เทน้ำเขียว ใส่แก้วนะคะ ค่อยๆเทนะคะ น้ำเขียวจะได้ไม่หกนะคะ เทไปจนน้ำเขียวเต็มแก้วนะคะ เราก็เอาถาดรองไว้นิดนึงนะคะ เพื่อน้ำเขียวจะได้ไม่หกเลอะพื้นนะคะ พอใกล้จะเต็มแล้วเราก็ค่อยๆเทนะคะ เพื่อจะได้ไม่หกเนี่ยค่ะ เต็มแล้วได้น้ำเขียว1แก้วนะคะ เราก็จะเทน้ำเขียวนี้ใส่ชามนะคะ ตวงครั้งที่1ได้น้ำเขียว1แก้วนะคะ ต่อไปเราจะตวงครั้งที่2นะคะ การตวงน้ำเขียวเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเทน้ำเขียวลงไปในแก้วนะคะ จนน้ำเขียวเต็มแก้วนะคะ ค่อยๆเทนะคะเดี๋ยวน้ำเขียวหกนะคะ เต็มแล้วใช่ไหมคะได้น้ำเขียวแก้วที่2ค่ะ เทลงไปนะคะ ต่อไปแก้วที่3ค่ะเราก็ตวงเหมือนเดิมนะคะเทน้ำเขียวให้เต็มแก้วค่ะ ค่อยๆเทนะคะ น้ำเขียวเต็มแก้วพอดีเลยนะคะ แล้วน้ำเขียวก็หมดเหยือกพอดีด้วยค่ะ แสดงว่าน้ำเขียวที่ในเหยือกมีปริมาตรทั้งหมด3แก้วนะคะ แล้วเราอยากจะใช้ภาชนะอื่นในการตวงได้ไหมนะ เราจะเลือกอะไรดีคะ คุณนวลเลือกขวดแล้วกันนะคะ เราจะใช้ขวดในการตวงน้ำเขียวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเราเทน้ำเขียวใส่ไปในเหยือกนะคะเพื่อที่จะง่ายในการเทค่ะ เทเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาขวดนะคะมาใช้ในการตวง จำได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้ได้3แก้วนะคะทีนี้ถ้าเราเอาขวด ตวงนะคะ ดูซิว่าน้ำเขียวจะได้กี่ขวดค่ะ เราก็เทน้ำเขียวลงไปในขวดเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่เราตวงใช้แก้วในการตวงนะคะ เทลงไปค่อยๆเทนะคะเดี๋ยวน้ำเขียวหกค่ะ ได้น้ำเขียว1ขวดนะคะ เทใส่ชามไว้นะคะ1ขวด ต่อไปขวดที่2ค่ะ เทลงไปเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆเทค่ะ ขวดที่2เต็มแล้วนะคะ ได้น้ำเขียว2ขวดค่ะ เทลงไปใส่ชามแล้วนะคะต่อไปขวดที่3ค่ะ ขวดที่3น้ำเขียวหมดเหยือกแล้วค่ะ แต่ว่าได้น้ำเขียวขวดที่3ไม่เต็มขวดใช่ไหมคะ ดังนั้นปริมาตรของน้ำเขียวเราใช้ขวดเป็นภาชนะในการตวงเราได้2ขวดแต่ขวดที่3ไม่เต็ม ดังนั้นปริมาตรของน้ำเขียวก็คือมากกว่า2ขวดแต่น้อยกว่า3ขวดค่ะ เราสามารถบอกปริมาตรของน้ำเขียวได้คร่าวๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดู ปริมาตร ของสิ่งต่างๆที่เป็นของเหลวนะคะโดยที่เขาได้วัด ปริมาตรไว้ให้แล้วเราจะสามารถบอกปริมาตรของสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้หรือไม่นะคะโดยใช้ภาชนะอื่นๆที่ช่วยในการตวงได้นะคะ ต่างนี้ค่ะ นมในกล่องนะคะเรามาดูว่านมในกล่องเขาใช้อะไรตวงนะคะ แก้วค่ะใช้แก้วในการตวงนะคะตวงนมในกล่องได้กี่แก้วคะ ช่วยกันนับนะคะ1แก้วใช่ไหมคะ2แก้ว3แก้ว4แก้วค่ะปริมาตรของนมในกล่องมีทั้งหมด4แก้วนะคะ ดังนั้น เมื่อเราตวงได้4แก้วปริมาตรของนมก็จะเท่ากับ4แก้วนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำแครอทในโถนะคะน้ำแครอทในโถเราใช้อะไรตวงคะ ใช้แก้วในการตวงนะคะตวงออกมาได้ทั้งหมดกี่แก้วคะ ช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหมคะได้ทั้งหมด8แก้วแสดงว่าน้ำแครอทที่อยู่ในโถ มีปริมาตรเท่าไหร่คะ มีปริมาตรเท่ากับ8แก้วนั่นเองค่ะเห็นไหมคะ การใช้ภาชนะอื่นในการตวง ของเหลว จะเลือกใช้ภาชนะอะไรมาใช้ในการตวงก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ น้ำกะทิในโถนะคะ น้ำกะทิในโถเราใช้อะไรตวงคะ มาดูค่ะใช้ถ้วยในการตวงนะคะ ตวงแล้วได้น้ำกะทิ กี่ถ้วยคะ1 2 3ได้น้ำกะทิ3ถ้วยนะคะ แสดงว่าน้ำกะทิในโถมีปริมาตรเท่าไหร่คะ มีปริมาตร3ถ้วยนะคะ ถูกต้องเลยนะคะ เด็กๆดูไปด้วยแล้วก็ตอบไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำเชื่อมในเหยือกค่ะ น้ำเชื่อมในเหยือกเราใช้อะไรตวงคะ เราใช้ ถ้วยในการตวงค่ะ ได้น้ำเชื่อม กี่ถ้วยคะ1 2 3 4 5 6ได้น้ำเชื่อม6ถ้วยนะคะ ตวงออกมาแล้วได้น้ำเชื่อม6ถ้วยค่ะ แสดงว่าน้ำเชื่อมในเหยือกมีปริมาตรเท่าไหร่คะ มีปริมาตร6ถ้วยนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งกันมากเลยค่ะตอบได้หมดทุกข้อเลยนะคะ เมื่อเราวัดปริมาตรของของเหลวแล้ว ต่อไปเราลองมาเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลวกันนะคะ กิจกรรมต่อไปก็มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ กระมังใบเล็กๆ ใบที่1นะคะ กระมังใบเล็กๆใบที่2นะคะ แล้วก็มีแก้วสำหรับตวงน้ำค่ะ แล้วก็มีน้ำแดงที่อยู่ในขวดนะคะ แล้วก็น้ำเขียวที่อยู่ในเหยือกค่ะ คำถามของเราก็คือ น้ำแดงที่อยู่ในขวดมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำเขียวที่อยู่ในเหยือกค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงดีนะ เราก็ต้องตวงใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ มาดูซิว่าเราจะตวงกันได้อย่างไรบ้างนะคะ เรามีแก้วแล้วนะคะสำหรับการตวงค่ะ เราตวงในขวดก่อนหรือว่าในเหยือกก่อนดีคะ ในเหยือกก่อนดีกว่านะคะ เทง่ายดีค่ะ ตวงน้ำเขียวก่อนนะคะ วิธีการตวง ค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆเทค่ะ เทลงไปในแก้วนะคะ เราถาดมาลองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำเขียวจะหกนะคะ เต็มแก้วแล้วใช่ไหมคะ เทใส่กระมังนะคะ ได้น้ำเขียว1แก้วแล้วนะคะ ครั้งที่2ค่ะ ค่อยๆเทเหมือนเดิมนะคะ ได้น้ำเขียวแก้วที่2ค่ะ ต่อไปค่ะ ตวงครั้งที่3ค่ะ ค่อยๆตวงนะคะ ได้น้ำเขียว3แก้วแล้วนะคะ ต่อไปครั้งที่4ค่ะ ค่อยๆตวงค่ะ เต็มแก้วพอดีเลยค่ะ ได้น้ำเขียวทั้งหมดกี่แก้วคะ4แก้วนะคะ ทีนี้เราจะเปรียบเทียบปริมาตรของน้ำเขียวกับน้ำแดงใช่ไหมคะ ภาชนะที่ใช้ในการตวงเราก็ต้องใช้แก้วใบเดียวกันนะคะ ถ้าใช้ภาชนะอื่นเราก็อาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้แก้วใบเดิมนี่แหละค่ะ ตวง น้ำแดงที่อยู่ในขวดนะคะ เมื่อกี้น้ำเขียวได้กี่แก้วนะคะ อ๋อ เราบันทึกไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะลืมนะคะ น้ำเขียวในเหยือกนะคะ เมื่อกี้ได้4แก้วนะคะ เขียนไว้ค่ะ4แก้วนะคะ นี่เราก็จะเขียนไว้ในใบ กิจกรรมของเราแบบนี้นะคะ เราตวงน้ำเขียวได้4แก้วนะคะ เดี๋ยวเราลืมค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ น้ำเขียว4แก้ว นี้เราจะตวงน้ำแดงค่ะ ใช้แก้วใบเดิมนะคะ ตวงค่ะ น้ำแดงตวงครั้งที่1นะคะ ค่อยๆเทนะคะ ได้น้ำแดงเต็มแก้ว ใส่กระมังอีกใบหนึ่งนะคะ ได้1แก้วแล้วนะคะ ตวงครั้งที่2ค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวล้นค่ะ ได้น้ำแดง2แก้วแล้วนะคะ ตวงครั้งที่3ค่ะ น้ำแดงหมดพอดีนะคะ ได้น้ำแดงทั้งหมด3แก้วเต็มพอดีเลยค่ะ น้ำแดง3แก้วใช่ไหมคะ เราเขียนไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลืมนะคะ น้ำแดง3แก้วค่ะ เราใช้แก้วใบเดียวกันในการตวงนะคะ เพราะว่าเราจะเอาปริมาตรของน้ำเขียวกับน้ำแดงมาเปรียบเทียบกันค่ะ นี่ ได้แล้วนะคะ น้ำเขียว4แก้วใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำแดง3แก้วนะคะ เราเปรียบเทียบปริมาตร3แก้วกับ4แก้ว อันไหนมากกว่ากันคะ เด็กๆดูนะคะ4แก้วมากกว่าใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ4แก้วมากกว่านะคะ ทีนี้ เราจะเติมคำว่า มากกว่าลงไปใน หรือเติมคำว่าน้อยกว่าลงไปในข้อความนี้คะ น้ำแดงที่อยู่ในขวดมีปริมาตร มากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำเขียวที่อยู่ในเหยือกคะ เมื่อกี้น้ำแดงคือกี่แก้วนะคะ น้ำแดงคือ3แก้วใช่ไหมคะ น้ำเขียวคือ4แก้วใช่ไหมคะ ดังนั้น ตรงนี้เราต้องเติมคำว่าอะไรคะ น้อยกว่านะคะ เดี๋ยวเขียนคำว่าน้อยกว่าค่ะ น้อยกว่านะคะ นี่ค่ะ เราได้แล้วค่ะ น้ำแดงที่อยู่ในขวดมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำเขียวที่อยู่ในเหยือกนะคะ หรือ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะ น้ำเขียวที่อยู่ในเหยือกเป็นยังไงคะ มากกว่าน้ำแดงที่อยู่ในขวดนะคะ อีกข้อความหนึ่งนะคะ เราเติมคำว่า มากกว่าค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ น้ำเขียวที่อยู่ในเหยือกมีปริมาตรมากกว่าน้ำแดงที่อยู่ในขวดค่ะ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าการเปรียบเทียบปริมาตรนะคะโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะเพราะเราใช้ภาชนะแก้วในการตวงนะคะ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบ ปริมาตร ที่เขาวัดปริมาตรมาให้แล้วนะคะเราลองมาดูกันค่ะว่าจะเปรียบเทียบได้อย่างไรบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะเราเปรียบเทียบนมกับน้ำแครอทค่ะ นมเราตวงได้กี่แก้วคะ ตวงได้ทั้งหมด4แก้วนะคะ เราต้องใช้แก้วใบเดียวกันนะคะในการตวงน้ำแครอทเพราะว่าเราจะเปรียบเทียบกันค่ะ น้ำแครอท ตวงได้กี่แก้วคะ ตวงได้8แก้วค่ะ4แก้วกับ8แก้ว อันไหนมากกว่าไหนน้อยกว่าคะ รู้แล้วใช่ไหมคะ นมในกล่องมีปริมาตร เป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำแครอทที่อยู่ในโถคะ นมในกล่องมี4แก้วใช่ไหมคะ4แก้วน้อยกว่าน้ำแครอทที่อยู่ในโถใช่ไหมคะ น้ำแครอทมี8แก้วดังนั้นนมในกล่องก็ต้อง มีปริมาตรน้อยกว่า น้ำแครอทที่อยู่ในโถใช่ไหมคะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะ น้ำแครอทที่อยู่ในโถนะคะมีปริมาตรมากกว่านมที่อยู่ในกล่องนั่นเองค่ะ เราลองมาเปรียบเทียบอย่างอื่นดูบ้างนะคะน้ำกะทิกับน้ำเชื่อมค่ะน้ำกะทิเราใช้อะไรตวงคะ น้ำกะทิเราใช้ถ้วยตวงนะคะตวงได้ทั้งหมดกี่ถ้วยคะ3ถ้วยค่ะน้ำเชื่อมเราก็ต้องใช้ถ้วยตวงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราจะเปรียบเทียบกันค่ะ น้ำเชื่อมตวงได้ทั้งหมดกี่ถ้วยคะ6ถ้วยค่ะ น้ำเชื่อมตวงได้6ถ้วยน้ำกะทิตวงได้3ถ้วยนะคะ เราลองเปรียบเทียบดูนะคะว่า3กับ6จำนวนไหนมากกว่าคะ น้ำเชื่อมในเหยือกมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่า น้ำกะทิในโถคะ บอกได้ไหมคะ บอกได้นะคะน้ำเชื่อมในเหยือกก็ต้องมีปริมาตรมากกว่าน้ำกะทิในโถใช่ไหมคะ เพราะว่า6ถ้วยมากกว่า3ถ้วยนั่นเองค่ะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำกะทิที่อยู่ในโถนะคะมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำเชื่อมที่อยู่ในเหยือกค่ะ
นักเรียนก็น่าจะรับชมความรู้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาสรุปบทเรียนพร้อมกันนะคะ การวัดปริมาตรของของเหลวนะคะ นักเรียนเราจะสามารถทำได้โดยการตวงของเหลวด้วยภาชนะต่างๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆตัวของนักเรียนนะคะ อาจจะอยู่ที่โรงเรียนหรือที่บ้านก็ได้นะคะ เช่นค่ะ แก้วนะคะ ถ้วยค่ะ ขวดค่ะ แล้วก็การตวงของเหลวด้วยภาชนะต่างๆนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องเทให้เต็มภาชนะนั้นนะคะ และค่ะนักเรียนการเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลวระหว่าง2สิ่งนะคะ หรือมากกว่า2สิ่ง เราจะต้องเปรียบเทียบปริมาตรที่ ใช้หน่วยเดียวกันในการเปรียบเทียบนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ นักเรียนซึ่งเป็นคาบสุดท้ายของสัปดาห์นี้กันแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนได้ลองฝึกปฏิบัตินะคะ มีกิจกรรม มาให้นักเรียนได้ทำนั่นก็คือให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโอ การวัดปริมาตรของของเหลวนะคะ มา1ตัวอย่าง โดยที่นักเรียนใช้เครื่องมือที่มีหน่วยไม่เป็นหน่วยมาตรฐานนะคะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างนะคะว่าสมมุติว่านักเรียนจะวัด ปริมาตรของ กระติกน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนในบ้านของนักเรียน โดยที่นักเรียนอาจจะใช้ แก้ว ตักน้ำ ในกระติกน้ำร้อนออกมานะคะ ตักมาจนหมดเลยค่ะ นักเรียนก็จะรู้ว่า กระติกน้ำร้อนนั้นเรา ใช้แก้วไปทั้งหมดกี่แก้ว น้ำถึงจะหมดกระติกนะคะ นักเรียนก็อัดคลิปวิดีโอมานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการ สอนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ